คุณผู้ชมรู้กันหรือยังคะว่าล่าสุดเนี่ยรถแดงเชียงใหม่เขาหวั่นว่าจะไม่มีผู้โดยสารค่ะ เพราะว่าคนเนี่ยแห่ไปใช้แอปเรียกรถกันหมด หลังจากที่ในโลกออนไลน์ค่ะมีบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้โพสต์ไว้ประมาณว่าตุ๊กตุ๊กกับรถแดงเนี่ยตอนนี้ใกล้ถึงทางตันแล้ว รายที่เช่ารถเนี่ยก็ต้องคืนรถเลยทันที แถมยังต้องมาแบกภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวอีก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัยเกษียณสาเหตุหลักก็มาจากการที่ driver เนี่ยเกลื่อนเมือง เทียบกับสมัยก่อนที่รถแดงเนี่ยพอจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง แต่ตอนนี้จากหน้ามือกลายเป็นหลังมือ ถึงทางตันไปต่อไม่ได้ในอนาคตเนี่ยคงจะเหลือเพียงแค่รูปถ่ายในร้านอาหารเท่านั้น เลยอยากวิงวอนให้ช่วยกันกู้ชื่อเสียงรถแดงกับตุกๆบ้านเรา ก่อนที่มันเนี่ยจะสายเกินไป ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ค่ะ ได้ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยทัวร์ก็ลงทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดไหมล่ะว่ามันคืออะไรทำไมถึงโดนทัวร์ลงขนาดนี้ เพราะว่าทางฝั่งของชาวเน็ตเนี่ยเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของรถแดงแล้วก็ตุกๆเชียงใหม่ เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเรื่องอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม เรื่องของค่าโดยสารค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีมาตรฐานเลย คือแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่เคยไปใช้บริการรถแดงเชียงใหม่หรือว่ารถตุกๆเชียงใหม่เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ